คุณผู้ชมครับมีปัญหาผมร่วงผมบางหัวล้านไหมครับถ้าหากว่าคุณมีปัญหานี้แล้วก็ อย่าไปอายนี่ฮะผมมีวิธีแก้ปัญหานี้ได้นะครับมั่นคงยั่งยืนเพราะว่าเจ้าของแบรนด์นี้เขาประสบปัญหานี้มาแล้วนะครับวันนี้เชิญมาพูดคุยกันฮะคุณแชมป์ธนพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มิ้วครับ
ตรง่
ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ตรงไหนเคยร่วงโอ้โหดูผมดิ
ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยคือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าแบรนด์ตัวนี้เป็นแบรนด์ของพี่ใหม่สุคนธวานั่นเอง
เอาอ๋อเหรอของใหม่เหรอ
ใช่ตัวนี้คือของพี่ใหม่และพี่ใหม่ก็กล้า
คุณมาทอล์กจนผมดูว่าเป็นของคุณไปแล้วเนี่ย
จริงเหรอครับ
เออ
คือผมต้องบอกว่าโอ้โหดีใจมากครับ วันนี้คืออย่างที่บอกเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ ลองสังเกตตัวเองก่อนนะครับว่าหนึ่งเนี่ยเรื่องของเส้นผมขาดหลุดร่วงเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากพฤติกรรม
ครับ
เกิดจากกรรมพันธุ์ หรือเกิดจากการใช้ชีวิต อย่างตัวผมเองเนี่ยเกิดจากอ่านิสัยของเรา
เออ
ผมเป็นคนสระผมเสร็จปุ๊บอ่าแล้วก็เอาผ้าเช็ดหัวอย่างเดียวเช็ดหัวเสร็จปุ๊บไม่เคยเป่าครับ
เออ
แล้วก็นอนเลย
มันชื้นเหรอ
มันชื้นครับ มันชื้นแล้วผมเป็นคนชอบใส่
เออ
อ
หมวก ชอบใส่หมวกตลอดเวลา
ืม
เราทำกิจกรรมอะไรเราจะใส่หมวกตลอดเวลาเหมือนในรูปเลยครับ นี่เล่นเซิร์ฟเอยอะไรเอยผมเป็นคนติดหมวก
มันยิ่งอบนะ
มันยิ่งอบครับ พอมันอบเสร็จปุ๊บทีเนี้ยมันเริ่มร่วง
เออ
ผมเริ่มสังเกตตัวเองจากที่หมอนก่อน
ค่ะ
หมอนที่ผมนอนประจำว่า เอ้ย มันก็มีผมร่วงแต่เราก็เข้าใจว่าเดี๋ยวมันก็คงงอกขึ้นมาใหม่
คิดว่าเป็นปกติ
คิดว่าเป็นปกติครับจนวันหนึ่งครับ
เออ
นี่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย
ฮะ
ตรงช่วงเนี่ยไหลผมต่างๆของผมครับมัน
เออไม่น่าเชื่อ
มันมันไปหนักมากครับเนี่ยตรงเนี้ยมันอันเนี้ยคือเห็นเป็นไรผมอ่อนๆขึ้นมาแล้วนะครับ
ฮะ ครับครับครับ
หลังจากที่ผมใช้สเปรย์ของพี่ใหม่ต่อเนื่องเป็นประจำเลยครับ เมื่อก่อนมันกินไปเยอะมากจนเพื่อนผม่เรียกลุง
โอ้ใช ในภาพกับตัวจริงวันเนี้ยต่างกันเลย
เพื่อนผมเรียกลุงเลยครับ แล้วความที่เราอายุ สี่สิบ แล้วปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตรงขวานนี่ตรงกลางครับตรงกลางเนี่ยหายเลย
โอ้นี่นี่อันไอ้ตรงกลางไงเออ
ตรงกลางหายเลยครับ
ฮะ
นี่มันจะหายเลยนะฮะ จนวันหนึ่งครับ ผมเริ่มแบบมา research หาข้อมูลครับ
อืม
ฮะ
ซื้อยามาทาน
เออ
ก็ไม่ช่วย
ค่ะ
ไปใช้เปลี่ยนแชมพูก็ไม่ช่วยหนักกว่าเดิมอีกจนวันหนึ่งผมมาเห็นพี่ใหม่สุคนธวา
อืม ครับ
กำลังนั่งไลฟ์อยู่ และพี่ใหม่ก็มีรูปขึ้นมาครับว่าพี่ใหม่เองเนี่ยก็มีปัญหาแบบนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม
เออ
พี่ใหม่เริ่มมีปัญหาตอนที่พี่ใหม่คลอดลูกคนที่สองครับ
ครับ
นั่นคือฮอร์โมนพี่ใหม่เริ่มเปลี่ยนนั่นเองนะครับเนี่ยจะเห็นเลยรอยแสกต่างๆของพี่ใหม่ไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วนอกจากนั้นนี่ด้านหน้าครับเห็นไหมฮะ
เห็นชัดเห็นชัดเออ
หน้าผากเนี่ยคือไปหมดเรียบร้อยแล้วด้วย ผมร่วงวันหนึ่งสิบถึงยี่สิบ เส้น สามสิบ เส้นเป็นเรื่องปกติของทุกคนครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมุติเกิดงอกแล้วไม่ขึ้นมาใหม่ อันนี้ไม่ปกติแล้วครับพี่ก๊อฟพี่มิ้วครับ
อื
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผม
ม
ครับ
แหว่งหัวล้านผมบางนะครับ และผมต้องบอกเลยนะฮะว่าตัวนี้ของพี่ใหม่เขาฉลองความสำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วย กับฉลองยอดขาย สองแสน ขวดเรียบร้อยแล้วด้วย
โอ้โห
ในรูปของเราครับคือพี่ใหม่พาลูกค้าที่ใช้นะฮะสเปรย์ของคุณใหม่ต่อเนื่องเป็นประจำไปมูกับอาจารย์เป็นหนึ่งนั่นเอง
อ๋อครับ
นี่นะฮะพาไปมูกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับสเปรย์ของพี่ใหม่สุคนธวาตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวช่วยของพี่ใหม่ช่วยให้ผมเกิดใหม่ลดผมร่วงเร่งผมยาวแก้ผมบางช่วยผมเสียเพิ่มผมหนาและนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยกระตุ้นผมใหม่ให้ขึ้นมาได้มีแบบมีเส้นผมที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับโดยที่หลายคนจะมีความสงสัยว่าสเปรย์ขวดนี้มีสารสกัดอะไรบ้างต้องบอกเลยครับว่าพี่ใหม่รังสรรค์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับสารสกัดคือเรานำเข้าจากเกาหลีเยอรมัน
อื ม
ครับ
นะครับแล้วมีสีดำสีดำเนี้ยต้องบอกว่าเป็นสุดยอดเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำและนอกจากนั้นยังมีอัญชันเคราตินโสมเกาหลีทั้งหมดที่ผมพูดมาผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องรู้อยู่แล้วครับว่าหนึ่งช่วยบำรุงเส้นผมให้งอกให้ดำและให้แข็งแรงนั่นเองนะครับและสารสกัดจากเยอรมันของเราต้องบอกว่าลูกค้าเยอรมันของเราครับสั่งซื้อเยอะมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นขอขอบคุณเป็นภาษาเยอรมันนิดนึงแล้วกันนะครับ Vielen Dank Kunde นี่อันนี้พี่ใหม่สอนผม
โอ้ อ่าครับครับ อ๋อ
ต้องพูดขอบคุณลูกค้าเยอรมันเพราะ
อืม
อ๋อครับครับ
ลูกค้าเยอรมันสอนเยอะมากๆแล้วก็ซื้อเยอะมากๆส่วนการใช้งานไม่ยากเลยครับนี่ครับเปิดมาแบบนี้นะครับคุณฉีดเลยตรงไหนที่คุณผมบางนี่อย่างตรงนี้ของผมนะฮะผู้ชายส่วนมากตรงนี้คือขวัญมันจะบางอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฉีดตรงนี้นะฮะที่ร่วงที่บางนั่นเองหลังจากฉีดเสร็จครับนวดเลยครับคุณผู้ชมนวดแบบนี้ทิ้งเอาไว้เลยเช้าก็ได้ก่อนนอนก็ได้ผมรับรองครับว่าหอมมากๆนะฮะกลิ่นหอมมากๆเหมือนใช้สปาเลยทีเดียวและที่สำคัญคือไม่เหนียวเหนอะหนะอันนี้ผู้ชายหลายคนชอบ
ครับ
ค่ะ
ปกติแล้วพออะไรที่เป็นสเปรย์ฉีดใส่หัวมันจะมีความเหนียวเหนอะหนะใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนนะครับมั่นใจได้ในชื่อแบรนด์ของพี่ใหม่สุคนธวาได้เลยนั่นคือคุณใหม่นั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ อ๋อฮะ
หลังจากที่ผมใช้ไปแล้วเจ็ดวันสังเกตอะไรได้บ้างเจ็ดวันผมสังเกตจากตัวหมอนก่อนแล้วก็ตามท่อน้ำต่างๆผม
ยังไงยังไง
อืม
เริ่มไม่ร่วงครับผมร่วงน้อยลงมากๆเลยทีเดียวแล้วพอใช้ต่อเนื่องเป็นประจำสิบห้าวันสิ่งที่ผมสังเกตเห็นชัดที่สุดคือลูกผมและไรผมเกิดใหม่
อ๋อ ครับ เออ
นะครับเราจะเห็นผมเส้นเล็กๆขึ้นมาเยอะมากๆเลยทีเดียวไม่ใช่แค่ตัวผมเองอย่างเดียวทีมงานทุกคนและก็ลูกค้าหลายคนครับที่ใช้แล้วประทับใจ
ครับ
ส่งภาพมาให้เราได้รีวิวกันด้วยหนึ่งขวดนะฮะสามารถใช้ได้ยาวๆถึงสามเดือนเลยทีเดียววันนี้ต้องบอกว่าผลลัพธ์ทั้งหมดครับเรามีมาให้ดูกันนะฮะนี่นี่คือลูกค้าและที่สำคัญครับใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงทุกเพศทุกวัยใครที่เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงผมบางผมแนะนำเลยให้รีบใช้หรือว่าถ้าสมมติเกิดว่าใครยังไม่มีตัวนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยที่จะที่จะทำให้ผมของคุณเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วย
ครับ เออ ฮะ ครับ
ย้ำเลยนะครับว่าผมแย่งกันขึ้นผมดกดำหนาแน่นอย่างแน่นอนและวันนี้พี่ใหม่บอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษมาให้กับลูกค้าทุกๆคนทั้งลูกค้าเก่าและก็ลูกค้าใหม่ด้วยกับรายการนี้พิเศษสุดๆเลยครับปกติหนึ่งขวดนะเปกติหนึ่งขวดเนี่ย สองพัน กว่าบาทครับแต่วัน
อ่าครับ
อืม
นี้ครับหนึ่งขวดจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการผมโทรหาพี่ใหม่พี่ใหม่บอกว่าขอแถมไปเลยให้อีกสองขวดเท่ากับว่าคุณจะได้ไปสามขวดนะคะราคาเกือบ
เออ
หกพัน บาทแต่วันนี้พี่ใหม่บอกว่าขอละกันพิเศษสุดๆนะฮะให้กับลูกค้าหน้าใหม่เลยวันนี้จ่ายเพียง
ครับ
แปดร้อยแปดสิบแปด บาทจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพี่ใหม่ไม่เคยลดราคาขนาดนี้มาก่อนนะครับหยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาได้เลยครับแค่หนึ่งร้อยสายแรกนะย้ำนะครับหนึ่งร้อยสายแรกได้ไปถึงสามขวดแบบนี้หยิบโทรศัพท์แล้วโทรมาได้ครับที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือ add ไลน์ก็ได้ at sign คุณใหม่นั่นเองนะครับหรือว่าจะทักแชทไปก็ได้พิมพ์แปด แปด แปดโทรไปขอโปรก็ได้โทรไปเลยแจ้งเลยว่าแปด แปด แปดนั่นเองย้ำนะครับหนึ่งร้อยสายแรกทันนะฮะในราคาแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นเลยนะครับและนอกจากนั้นวันนี้เรามีเหล่าดาราครับ
ครับ
พี่วิทย์ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วนี่พี่วิทย์นะครับทำผมตลอดเวลาผมร่วงผมบางหลังจากใช้ต่อเนื่องเป็นประจำนะฮะผมดกดำด้วยนี่เห็นภาพชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแม่แอลแม่แอลอัมพาของเราครับเมื่อก่อนแม่แอลเล่นละครต้องก้าวผมตลอดเวลาต้องรวบผมตลอดเวลาแต่ตอนนี้แม่แอลครับผมกลับมาดกดำไว้หน้ามาได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับยังมีพี่อ้อยนะฮะนี่พี่อ้อยสาวเท่ของเราพี่อ้อยชอบทำสีผมมาถ้าสมมติเกิดว่าใครสังเกตให้ดีแต่ตอนนี้ครับพี่อ้อยก็จะมีปัญหาเรื่องเส้นผมกลับมาดูเท่ดูหล่อเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับปกติแล้วหนึ่งขวดราคาเกือบ
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
สองพัน บาทครับวันนี้พี่ใหม่ให้โปรโมชั่นสุดพิเศษสามขวดนี้จ่ายเพียงแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นรีบพิมพ์แชทมาเลยครับพิมพ์ด่วนว่าแปด แปด แปดโทรมาขอโปรก็ได้ครับที่แปด แปด แปดนั่นเองนะครับและยังมีคุณผู้ชายคุณผู้ใช้จริงจากทางบ้านด้วยคุณปั๊กนั่นเองคุณปั๊กคือหนุ่มออฟฟิศครับหน้าเลขสามแต่ผมเลขห้านี่ฮะเครียดจากการทำงาน
อ๋อฮะ
ผมร่วงนั่นเองนะครับหลังจากใช้ต่อเนื่องเป็นประจำครับจะเห็นเลยว่าผมกลับมาดกดำอีกครั้งหนึ่งนี่กล้าการันตีพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กเป็นผู้หญิงที่มีผมขาวครับแล้วเขาชอบใช้สารเคมีโกกปิด
ครับ
อืม
ผมขาวตลอดเวลาครับผมก็เลยเกิดการร่วงเกิดการบางเกิดการบางนั่นเองนะครับหลังจากใช้ต่อเนื่องเป็นประจำก็สวยแบบนี้เลยตาเบิร์ดอีกหนึ่งคนตาเบิร์ดเป็นคนหัวล้านเพราะกรรมพันธุ์ครับนี่ผู้ชายหลายคนหัวล้านเพราะกรรมพันธุ์นั่นเองหลังจากใช้ปุ๊บกลับมาดูดีเหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิมเลยทีเดียวย้ำแล้วกันนะครับรีบพิมพ์แชทมาได้เลยครับพิมพ์แปด แปด แปดหรือว่าโทรมาขอโปรแปด แปด แปดได้เลยนะครับวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราอยากจะให้ทุกคนครับกลับมามั่นใจในเรื่องของทรงผมนั่นเองนะครับกลับมาหล่อกลับมาหนุ่มผมขึ้นไวร่วงน้อยที่สำคัญผมดกดำเยอะๆแบบนี้เลยนะครับย้ำเลยนะครับสามขวดนี้แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นครับ
อ้าวย้ำเลยนะฮะคุ้ม
ครับผม
ค่ะ
จริงๆวันนี้คุณใหม่เขาไม่เคยให้ราคานี้มาก่อนนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วและที่สำคัญคือหกเดือนนะฮะใช้ได้ยาวๆเลยทีเดียวนะครับ
เออ ครับผมอ่าขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณมาก
อืม ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
พี่ก๊อฟครับ
มากค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ
อ่ะพักสักครู่ให้เดี๋ยวกลับมาครับ